ไฟบาร์ของเราเป็น LED นะ ขนาดของเขานะครับจะอยู่ที่ 30 นิ้วนะไอตัวเนี้ยตัวห่วงเนี้ยมันยึดกับตัวแชสซีเลยนะ แล้วก็ลากได้ถึง 3.5 ตันนะ ตัวปีกนกเก่าเนี่ยองศามันจะไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกให้มันตรงรุ่นของตัว Ranger นะครับ มันจะทำให้การกินหน้าเนื้อยางนะครับเสมอกันนะครับ มันจะไม่ได้กินด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์ตมที่ 71 นะครับวันนี้ผมพาชมรถหล่อๆกันอีกแล้วครับคันนี้นะครับเป็นรถรุ่นสปอร์ตเกียร์ธรรมดานะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ 812,000 บาทนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตร 2.0 ลิตรนะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร คันนี้เดี๋ยวผมพาชมกันว่า คันนี้เราแต่งแบบสไตล์ออฟโรดแบบชุดเหล็ก HAMER เนี่ยเราแต่งอะไรกันไปเพิ่มบ้าง เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งสำหรับลูกค้าที่ชอบการแต่งแบบสไตล์แบบนี้นะครับ เริ่มจากในส่วนของชุดในส่วนของกระจังด้านหน้าครับ กระจังด้านหน้าของเราครับ เราทำเป็นแบบตัว Raptor เลยนะ นี่ทรง Raptor แบบนี้เลยนะ เห็นไหมนะทรง Raptor นะครับ อันนี้เป็นกระจังหน้าแบบเทียบ1ต่อ1นะ สังเกตง่ายๆ มันจะเป็นกระจังหน้าแบบแบนๆราบๆแบบนี้นะครับ นะ ไอตัวนี้ก็จะทำเป็นแบบสีดำด้านๆนะครับ คันนี้รถของเรานะครับทำเป็นสีแบบสีเทานะ รถมันเป็นสีเทาอยู่แล้วครับจากโรงงาน พร้อมกับใส่ในส่วนของชุดกันชนหน้าเหล็กของตัว Atlas นะครับ Atlas เนี่ยก็คือเป็น HAMER นะครับที่จะมีไฟแบบเป็น double light ตรงนี้ก็คือจะมีไฟทั้งไฟ Daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันจะตัดการทำงานของตัวไฟ Daytime ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งวิ่งฟืดฟืดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับในส่วนของห่วงตรงนี้ที่เป็นห่วงสีแดงนะครับไอตัวเนี้ยตัวห่วงเนี้ยมันยึดกับตัวแชสซีเลยนะ แล้วก็ลากได้ถึง 3.5 ตันนะ เอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยเวลาไปช่วยเพื่อนร่วมทางหรือว่ารถของเราเนี่ยออกมาไม่ได้ก็สามารถใช้ winch อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะลากรถของเราเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงในส่วนของตรงนั้นนะครับ ก็คือลากได้เลยนะยึดกับแชสซีแล้วก็ตรงนี้ผมลืมบอกไปว่ามันมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยมันมีโลโก้ของ HAMER มาให้ด้วยเห็นไหมมันเป็นชุดของ HAMER โดยตรงเลยนะครับ ตรงเนี้ย นี่เห็นไหมพร้อมกับไฟใส่ไฟบาร์ครับ ไฟบาร์ของเราเป็น LED นะ ขนาดของเขานะครับจะอยู่ที่ 30 นิ้วนะ เวลาเปิดนะครับก็คือมันสามารถที่จะเปิด ในป่าในเขาเนี่ยมันจะทำให้แสงเนี่ยสว่างแล้วก็สว่างทั้งป่าเอาง่ายๆนะก็คือมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟบาร์อันนี้ติดเพิ่มเติมนะครับคิ้วล้อครับคิ้วล้อจะเป็นขนาดแบบ 4 นิ้วนะครับเป็นชุดของทรง Raptor นะก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ครับเราทำการยกให้ 1 นิ้วนะก็คือด้านหน้าและด้านหลังเรายกให้แค่ 1 นิ้วนะครับแล้วก็ใส่กับล้อที่มีขนาด 20 นิ้วนะครับพร้อมกับเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกนะครับปีกนกจะเป็นของตัวบริษัท YONG นะปีกนกใส่เพื่อให้ องศาเทียบเท่าของเดิมจากโรงงานนะครับ เพราะว่าเวลารถที่มีการยกครับองศามันจะมีการปรับเปลี่ยนซึ่งตัวปีกนกเก่าเนี่ยองศามันจะไม่ได้เราจะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกให้มันตรงรุ่นกับตัว Ranger นะครับมันจะทำให้การกินหน้าเนื้อยางนะครับเสมอกันนะครับมันจะไม่ได้กินด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้ทุกยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นของ YONG ของ Option ของ Profender หรือว่าของปีกนกซันก็ใส่ได้หมดขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณลูกค้านะครับว่าจะใส่เป็นแบบไหนนะครับพร้อมกับตัวล้อครับตัวล้อที่เป็นขนาด 20 นิ้วนะจะเป็นลายแบบก้านวายฮิตๆแบบนี้เลยก็จะเป็นสีดำแบบเงาๆแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวยางที่เป็นขนาด oversize นะยาง oversize ของเรานะครับเป็นตัวของโอตานินะเป็น all terrain นะครับขนาดของยางนะครับก็อยู่ที่33 33 ก็คือวัดจากด้านล่างตรงนี้จนถึงขอบด้านบนตรงนี้นะครับ 12.5 นะครับก็คือความกว้างของหน้าเนื้อยางวัดเป็นนิ้วนะครับ 12.5 ก็ประมาณ1ไม้บรรทัดนิดๆนะครับเนี่ยถ้าใครแบบล้างรถเองนะจะชอบเลยแบบนี้เพราะว่ามันล้วงง่ายเห็นไหม แต่ถ้าเป็นลายเล็กมันก็จะแบบล้างลำบากแต่ถ้าเลือกชอบล้างรถเองก็เลือกที่มันลายเป็นแบบกว้างๆแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยล้วงได้ง่ายขึ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ง่ายเนี่ยล้วงเข้าไปถึงข้างในเลยเห็นไหมล้วงไปถึงข้างในนู่นเลยนะครับแบบนี้นะครับ เท่ๆกันแบบนี้เลยนะ อ่ะมาดูด้านข้างกันครับเราใส่อะไรกันเข้าไปนะครับจากด้านบนครับใส่ราวหลังคาให้ติดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันสาดใส่ให้แล้วรองเบ้ามือจับกันเล็บกันรอยอะไรต่างๆก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับ บันไดข้างครับบันไดข้างของเราเนี่ย เป็นตัวแบบรุ่น Shadow นะครับแล้วก็จะมีแถบกันลื่นให้ด้วยเห็นไหมมีแถบกันลื่นก็คือเวลาเดินขึ้นลงก็จะสะดวกสบายนะครับป้องกันการลื่นแล้วก็ของแท้นะครับก็จะมี QR code ตรงนี้นะครับสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันดูว่าชื่ออะไรน้ำหนักเท่าไหร่ชื่อรุ่นอะไรนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของการรับประกันของตัวชิ้นงานด้วยตัวนี้หนานะเพราะว่าเขาทำมาเหล็กหนาขนาด6มิลเลยนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ป้องกันในส่วนของโครงสร้างของตัวรถให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าปีนขึ้นปีนลงอย่างเดียวอันนี้เรา ป้องกันโครงสร้างคล้ายๆตัวแบบเชสซีนะป้องกันตัวรถมาให้เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านท้ายครับเราทำอะไรกันเข้าไป ด้านท้ายครับเราใส่ในส่วนของตัว roll bar ครับ roll bar ก็เป็นของ HAMER เช่นเดียวกันครับเขาเรียกว่ารุ่น Night Fury นะสัญลักษณ์ของเขาก็คือจะมีตัว H ตรงนี้แล้วก็จะมีไฟหรี่แดงๆแบบนี้ด้วยนะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นแบบปลอกกระบอกปืนนะครับที่เป็นขนาด2อันใหญ่ๆแบบนี้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้านบนนะครับแล้วก็จะมี QR code ตรงฝั่งด้านนู้นด้วยเห็นไหม มันก็จะมี QR code รองรับทุกจุดเลยที่เป็นของ HAMER นะครับนะสวยเท่หล่อเลยนะรุ่นสปอร์ตนะตัวเกียร์ธรรมดาตัวนี้ไม่ได้ใส่ฝาครอบนะก็ใส่เป็นตัว Acrylic Ranger นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับใส่ในส่วนของตัวกันชนท้ายเหล็กอีกแล้วครับกันชนท้ายเหล็กก็เป็นของ HAMER เช่นเดียวกันครับสำหรับตัวกันชนท้ายเหล็กของเรานะครับก็จะมีไฟถอยแบบเป็น LED ให้ทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมกับห่วงโอเมก้าแบบนี้ นะครับก็สามารถลากที่ถึง 3.5 ตันนะครับพร้อมกับ Adaptive นะครับที่สามารถรองรับในส่วนของ หัวบอลปากนกแก้วนะครับหรือว่าจะต่อวินทำรถบ้านอะไรต่างๆ สามารถมาเชื่อมต่อกับบล็อกของ HAMER ที่เขาทำติดตั้งให้มาจากโรงงานได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้แล้วนะตัวสปอร์ตนะครับและรุ่นสปอร์ตของเรานะครับตัวโช้คของเขาครับโช้คเดิมๆเนี่ยก็เป็นแบบ monotube แล้วนะมันก็จะเป็น ปอกเขาเรียกว่า ตัวกระบอกของในส่วนของตัว monotube เนี่ยมันก็จะมีความใหญ่นะครับระบายความร้อนได้ดีการวิ่งเดินทางไกลเนี่ยก็จะทำให้ smooth กว่าโช้คที่มีขนาดเดิมๆจากโรงงานนะครับอันนี้ก็จะมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ โอเค ภายใน แบบนี้ให้ดูพอสังเขปนะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วคุมโทนเป็นสีดำนะครับเกียร์แบบ เกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed นะแล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของ Push Start Smart Entry ก็มีมาให้นะครับกดปุ่ม Start หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ระบบ Cruise Control ก็มีมาให้นะครับระบบ ตัวนี้ Cruise Control สามารถปรับตั้งได้ที่บนคอพวงมาลัยกันเลยนะครับแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันเมนูบนหน้าจอต่างๆก็สามารถกดได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้มาให้แล้วเช่นเดียวกันแล้วก็ไฟปรับในส่วนของแผงหน้าปัดอะไรต่างๆก็ปรับได้ตรงนี้เลยไม่ต้องไปเข้าเมนูอะไรตรงหน้าจอให้มันวุ่นวายนะครับปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับเวลามีของหนักๆท้ายรถหน้าเชิดแล้วก็ปรับต่ำได้เลยเบอร์ 4 ก็คือจะปรับต่ำที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีบรรทุกอะไรนะครับก็ปรับเป็นที่เบอร์ 0อันนี้คือลายล้อลายยางครับโทษทีครับ เป็นลายเบาะของตัวรุ่นสปอร์ตนะก็จะมีแบบสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตนะครับแล้วก็ลักษณะงานก็จะดูแบบพรีเมียมมากเลยครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้เบาะก็เนี่ยสวยแล้วก็ปรับสูงต่ำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบปรับมือนะยังไม่ได้แบบเป็นแบบไฟฟ้าถ้าเอาแบบปรับไฟฟ้าก็จะต้องเป็นรุ่นในส่วนของตัว Wildtrak นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็พามาให้ชมในส่วนของตัว Ranger Sport ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคา 812,000 นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแคปกันขึ้นมาอยากแต่งแบบนี้สไตล์ออฟโรดแบบนี้ทักเข้ามาสอบถามก็ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0814307717 นะครับสำหรับผมนะครับสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำรถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าถ้าสนใจยังไง add เบอร์มาคุยกันก่อนได้ครับ add เบอร์อะไรขึ้นเองสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ